ยังไม่มี Apple ไอ ดี เป็นของตัวเอง เรามาทำด้วยกันเลยค่ะ วิธีนี้นะคะจะเริ่มทำกันตั้งแต่เครื่องขึ้นคำว่าสวัสดีกันเลยค่ะ เอาซิมใส่เครื่องกันก่อนค่ะ ใส่ซิมแล้วเลือกภาษาเลยค่ะ อันนี้ขอเลือกเป็นภาษาไทยนะคะ แล้วเลือกประเทศ กดตั้งค่าด้วยตัวเอง เลือกเครือข่าย Wi-Fi อันนี้จะใช้ Wi-Fi ทำหรือว่าจะใช้เครือข่ายมือถือทำก็ได้ค่ะ เนื่องจากเครื่องอ่ะถูกล้างมาแล้วเพิ่งเปิดการใช้งาน ก็เขาก็จะให้รอสักพักหนึ่ง อันนี้ก็มาถึงขั้นตอนการสร้างรหัสหน้าจอ ก็ตั้งรหัสหน้าจอกันเลย มาหน้านี้แอปและข้อมูลก็จะมีการให้เลือกว่าจะกู้คืนถ่ายโอนหรือย้าย ก็ขอเลือกเป็นไม่ถ่ายโอนแอปและข้อมูลแล้วกันค่ะ มาหน้านี้ Apple ไอ ดี เราจะสร้างใหม่กันค่ะ ก็จะมากดตรงลืมรหัสผ่านหรือยังไม่มี Apple ไอ ดี ใช่ไหม กดเลยค่ะ จากนั้นมาหน้านี้ค่ะ สร้าง Apple ไอ ดี ฟรีกัน กดเลยค่ะ ใส่ชื่อนามสกุล เลือกวันเดือนปีเกิด เลือกวันที่ แล้วก็เลือกพศเกิดของเรา เมื่อใส่ตรงกันแล้วก็กดดำเนินการต่อ มาหน้านี้ค่ะ ที่อยู่อีเมล เลือกไม่มีที่อยู่อีเมลใช่ไหม แล้วเลือกรับที่อยู่อีเมล iCloud ก็จะตั้ง iCloud ใหม่ตรงนี้เลย การตั้งชื่อก็อาจจะมีตัวอักษรแล้วก็ตัวเลข อันนี้ไม่ยากใส่ไปเลย ตั้งชื่อเสร็จก็ไม่จำเป็นต้องใส่ icloud ดอท คอม นะคะ กดดำเนินการต่อได้เลย ทีนี้มาถึงขั้นตอนการตั้งรหัสผ่าน ต้องมีอย่างน้อย แปด ตัวขึ้นไป ประกอบด้วยตัวพิมพ์ใหญ่ ตัวพิมพ์เล็ก ตัวเลข ตั้งเป็นตัวแรกเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ค่ะ แล้วตามด้วยตัวอักษรตัวเล็ก ตามด้วยตัวเลข อย่าลืมเอากระดาษมาจดด้วยนะคะ กันลืม จากนั้นกดดำเนินการต่อ ก็จะมาหน้านี้ค่ะ เพื่อจะแจ้งว่าเบอร์นี้จะถูกใช้ยืนยันตัวตน อาจมีค่าบริการกดดำเนินการต่อค่ะ หน้าข้อกำหนดเงื่อนไขก็กดยอมรับ เครื่องก็จะทำการอัปเดตการตั้งค่า จากนั้นจะมาหน้านี้ค่ะ กดดำเนินการต่อ กดเปิดใช้บริการตำแหน่งที่ตั้ง หน้านี้กดดำเนินการต่อ หรือจะเลือกไม่ใช้พวงกุญแจ iCloud ขอเลือกไม่ใช้พวงกุญแจค่ะ มาหน้า Siri ขอตั้งค่าภายหลังนะคะ เวลาหน้าจอตั้งค่าภายหลังค่ะ เลือกขอเป็นเลือกไม่แชร์นะคะ อันนี้ขอเลือกสว่าง กดดำเนินการต่อ กดดำเนินการต่อ ยินดีต้อนรับสู่ iPhone ยังค่ะ ยังไม่เสร็จ ไปที่ App Store ค่ะ เลือกดำเนินการต่อ หน้าโฆษณา ขอเลือกปิดใช้โฆษณาสำหรับคุณโดยเฉพาะ ตำแหน่งที่ตั้งเลือกอนุญาตในระหว่างใช้แอป จากนั้นเรามาลองโหลดแอปสักแอปหนึ่งค่ะ เอาเป็น TikTok แล้วกันเนอะ ลองใช้รหัสผ่านที่ตั้งไว้เมื่อกี้ค่ะ ใส่รหัสผ่านแล้วกดลงชื่อเข้า แล้วจะขึ้นว่า Apple ไอ ดี นี้ยังไม่เคยมีการใช้มาก่อนใน iTunes Store แตะตรวจสอบ จากนั้นมาหน้านี้ค่ะ ให้เปิดยอมรับข้อกำหนดและเงื่อนไข กดถัดไป ก็จะเจอหน้านี้ บัตรเครดิตให้ติ๊กไม่มีก่อนค่ะ มีเมื่อไหร่ค่อยมาใส่ ตรงนี้ตรงที่อยู่ ถ้าเขียนว่าต้องป้อนก็คือต้องป้อนข้ามไม่ได้นะคะ ก็ใส่เป็นบ้านเลขที่ เอาอันนี้ออกก่อนมาใส่ที่อยู่กันก่อน แล้วตรงที่เขียนว่าไม่บังคับจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ค่ะ ใส่อำเภอ จังหวัด รหัสไปรษณีย์ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ อันนี้สำคัญมากเบอร์โทรศัพท์ใช้ผูกกับบัญชี iCloud อันนี้เลย สร้าง Apple ไอ ดี เสร็จแล้วกดดำเนินการต่อ ตรงนี้เหลืออีกนิดนึงค่ะ ตั้งค่าต่อให้เสร็จ มันจะมีเลขแดงๆอยู่เห็นไหมคะ ไปตั้งค่าต่อให้เสร็จค่ะ กดไปก็ใส่รหัส Face ไอ ดี ถ้าจะตั้งเลยก็กดดำเนินการต่อ อันนี้ขอเลือกตั้งค่าภายหลัง Siri ถ้าตั้งค่าเลยก็กดดำเนินการต่อค่ะ แล้วก็ทำตามขั้นตอนไม่ยากค่ะ ตรงนี้ อันนี้ก็ขอเลือกเป็นตั้งค่าภายหลังนะคะ เพื่อความรวดเร็ว แค่นี้ก็จะได้ Apple ไอ ดี หรือบัญชี iCloud ไว้ใช้ในเครื่องแล้วค่ะ
ถ้าใครยังงงกลับไปดูซ้ำกันได้เลยค่ะ